สนับสนุนโดย Elite Holiday น้ำนมถั่วเหลืองตรา บี เอส ซี ซอย ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดสปาเกตตี้โอโยยิ่งกินยิ่งติดใจ อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่เชียงรายกับ The Legend Chiang Rai Hotel โรงแรมที่อยู่ติดริมแม่น้ำกกที่แอบซ่อนตัวจากนักท่องเที่ยวชาวไทยเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปจองเต็มเกือบตลอดทั้งปีทำให้ที่นี่มีความชำนาญในอาหารต่างชาติอย่างอิตาเลียน
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
จะมาสวัสดีอะไรผมทำไมอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมผมสวัสดีพี่เบียร์เขาฮะ
อ๋อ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 สวัสดีพี่ครับ
คุณผู้ชมครับนี่พี่เบียร์เชฟเชฟเบียร์
ใครฮะ
วันนี้พี่เบียร์จะโชว์เคล็ดลับการทำอาหารนะฮะ
ไม่ผม อ๋อ
พี่เบียร์จะทำอะไรฮะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับขนมปังเลยไหม
ไม่เกี่ยวอันนี้เลยที่วางวางเพื่อให้ทราบเฉยๆ
ผมพานอกเรื่องอีกแล้ว ตอนนี้เราต้องอยู่ห่างกันหน่อยนะครับ
จะวันนี้จะทำอะไรให้คุณผู้ชม ทำตามหรือจะโชว์สูตรอะไรฮะ
วันนี้จะทำไอ้สูตรครับ ไอ้สปาพามิล่า
พาเมล่าคุณผู้ชมครับ
ถ้าเป็นไอ้ภาษาไอ้อิตาเลียนอะไรเขาว่าสปาเกตตี้ออโย
สปาเกตตี้โอโยนี่
โอโย
ใส่กระเทียมครับผม
ครับ
อ๋อ
พยายาม
รอรอรอร้อนกันครับผมหน่อยครับ
ก็แบบเราอ่ะ ให้เหลืองนิดหน่อยนะ
ถ้าไม่เหลืองมันไม่อร่อยครับไม่หอม
เออไม่อร่อยใช่ใช่
ครับ เราอยู่ที่ครัวอิตาเลียนลาคาซ่านี่ออกเสียงอย่างนี้
ใส่พริกเลยเหรอ
ใส่พริกเลย
มันเป็นเป็นแดงๆเหลืองๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ผมหิวแล้วว่าผมทานอะไรก่อนลงท้องได้ไหมพวกนี้ได้ไหม
ไม่ได้ขาไก่อะได้
อันนี้โชว์ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณหิวครับนั่นอะไรครับเนี่ยรู้ใจเอานี่มาให้ด้วย บี เอส ซี คอนซอยคุณผู้ชมโกโก้ซอยนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ผมเป็นผู้ช่วยเชฟมาทุกรายการเลย
แล้วเราทานได้ไหมฮะ
ไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่เอาลงไปอีกนี่เอางั้นเราก็ไม่ต้องไม่ต้องลวกให้มันมากนัก
ลงเองครับ ครับ
อันนี้พาสลีย์สับนะฮะ
พาสลีย์ครับ
เดี๋ยวก่อนเชฟไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเลยนอกจากปลาร้าเนี่ยนะ
ครับผม
อาชูวี่เท่านั้นนะฮะ
แอนโชวีเท่านั้นครับ
ตัวเส้นเนี่ยคนที่ชอบฝรั่งเนี่ยก็จะชอบเส้นแบบนี้แหละ
ครับผม
แต่ผมต้องแปดนาที เพราะเมื่อกี้เรามาไม่ถึงสักนาทีเดียว สักนาทีเดียวแล้วลงไปผัดเนี่ยมันยังแข็งคงที่อยู่
อืม
ต้องถาม
คุณผู้ชมถ้ามาก็กระซิบบอกเชฟว่าจะชอบทานแบบไหน
ถามนิดนึง เท่านั้นเองแต่ว่ามันต้องเพิ่มเค็มนิดนึง
นะฮะ เจ้าตำรับเขาเองก็จะทานแบบ al dente หน่อยคือกรุบกรุบกรอบๆก็อย่างอย่างนี้ฮะกรุบกรุบกรอบๆเลยแต่คนไทยเราจะออกนิ่มกว่านี้นิดนึงก็กระซิบบอกเชฟได้นะครับส่วนรสชาติความเค็มที่อ่อนไปเชฟให้ มะกอกดำมาค่อนข้างเยอะแล้วมีรสชาติค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรถ้าได้หนึ่งคำแล้วมีมะกอกดำตามไปด้วยก็จะเค็มพอดีนะครับเพราะคุณนิรุตนี้จะเสียสละมะกอกดำให้ผม
ให้หมดเลย
ฮะคุณนิรุตจะทานแต่เส้นอย่างเดียว
ให้หมดเลย
ปกตินี่จานนี้เป็นจานที่ที่นี่ขายดี
ครับผม
วันนี้ก็เลยมาทำให้คุณผู้ชมนะฮะลองสาธิตให้ดูครับว่าทำอะไรยังไงบ้างเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งวุ่นวายเราอยู่ที่โรงแรม The Regent
เชียงราย
Resort คุณผู้ชมครับนี่ The Regent เชียงราย Resort อยู่ริมแม่น้ำกกฮะเป็นโรงแรมที่สวยมากที่นี่มีเรื่องราวโอ้โหเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลก่อนต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนจะมาถึงที่นี่ได้
รางวัลของของรีสอร์ทนี่ใช่ไหม
จอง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 ยากมากเต็มตลอดเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติมาจองไว้เต็มไปหมดที่นี่อาหารที่นี่ถึงอร่อยแล้วก็ที่พักค่อนข้างจะไม่มีไม่มากแต่เต็ม ช่วงนี้พอดีว่างพอดีรีบจองแล้วได้พอดีช่วงก่อนปีใหม่คุณผู้ชมโหยอดเยี่ยมเลยคุณผู้ชมมาที่นี่รางวัลก็โอ้โหเยอะแยะคุณผู้ชมได้ห้าดาวติดต่อห้าปีก็จะได้ Hall of Fame มาหนึ่งรางวัลคุณผู้ชมทุกห้าถ้าได้ติดต่อห้าปีก็จะได้หนึ่ง หนึ่งรางวัลเป็น Hall of Fame ของ TripAdvisor นี่ดันได้ Hall of Fame มาถึงสองครั้งแปลว่าได้ห้าปีติดต่อกันครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับกับรอบจานรอบโลกกับเคล็ดลับแบบนี้ในช่วงเบรกสุดท้ายสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมนะฮะวันนี้รอบจานรอบโลกเราทั้งสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เชฟขอบคุณมาก
ครับ
ผมผม
นะครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับผม
ผมผมฝากเชฟเบียร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับฝากเชฟ
ครับคุณผู้ชมมาแวะพักกัน
ครับสวัสดีครับผม
เบียร์ด้วย
นะฮะครับคุณผู้ชมฮะ
มีอะไร
ฮะ
ทำอร่อยหมดเลยแต่ว่า
ผมเดี๋ยวผมฝากคุณนิรุตด้วยฮะ
สวัสดีครับ
ฝากคุณนิรุตด้วยฮะฝากไว้กับเชฟเบียร์คุณผู้ชมฮะมีอะไร
ถ้าถูกใจแบบไหน เชฟเบียร์ไม่หงุดหงิดครับ
นะฮะยังไงก็คุณก็เอาไว้ด้วยฮะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เคล็ดลับเมนูไหน หรืออยากให้เราไปชิมร้านใด แนะนำมาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage รอบจานรอบโลก หรือถ้ายังรับชมไม่จุใจเข้าไปได้เลยครับที่ YouTube Channel Image Corporation รอบจานรอบโลกสัปดาห์หน้าพบกับ <laughs>